มาพี่น้องมา มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอครับ ลาบเป็ด ลาบเป็ด ลาบเป็ดครับผม 50 บาทครับผม เอาให้เบิ่งใกล้ๆ 50 บาท 50 บาท ซื้อมา ซอยเพชรเกษม 48 นะ ลาบเป็ดคนอีสานขายอยู่หั่นครับ เจ้าของร้านใจดีครับผม แถมผักให้มานำ ธรรมดาไปกินกับข้าวเหนียวตั๊วจั่งแซ่บ นี่กินกับข้าวเจ้าครับ นี่ ผมมักกินข้าวเจ้า แถมบักพริกให้พร้อม พริกเพิ่นก็ให้มานำเด้อ โฆษณาให้เพิ่นจักหน่อยครับ นี่ครับ พริกทอดกรอบเพิ่นก็มีให้นะ โอ้ ผู้ใดมักเผ็ดนี่ได้การครับ เข้าท่าตั๊ว ลาบเป็ด คนอีสานบ้านเฮาล่ะครับ คือเก่าละ แนวอยู่แนวกินก็ได้ นี่ลาบเป็ดแซ่บๆ ลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง เอา อันนี้บ่ สูตรบ่ใส่บักพริกเด้อนี่ เข้าท่าของเพิ่นอยู่เด้อ มีผักมีหญ้า มีเข้าท่าอยู่ แซ่บพี่น้องแซ่บ โอ้ เข้าท่าอยู่ตั๊ว ใบกะเพรา อาหารรถเข็น หน้าโรงงาน ข้างทางคือเก่า สองผัวเมียลาวขายอยู่หั่นล่ะ ซุมื้อยามมื้อแลงเด้อ ไปอุดหนุนเพิ่นได้ครับ ซอยเพชรเกษม 48 ครับ ใครแวะไปแวะมาอยากกินลาบเป็ดแซ่บๆ สิบอกให้ ไปหาเพิ่นเลย ลาบเป็ดพ่อใหญ่สำราญ เข้าท่า ผมซื้อกินประจำครับ ซุมื้อสิกินกับข้าวเหนียวครับ แต่ว่ามื้อนี้อยากกินกับข้าวเจ้าลองเบิ่งนะ เนาะ ไปลองเบิ่ง พอกินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ 50 บาทครับ เผ็ดสดๆ เลย มันสิปรุงให้เลย อยากสั่งเผ็ด สั่งได้ครับ ตามใจมัก ให้เพิ่นใส่บักพริกให้พร้อมก็ได้ อันนี้ผมกินคือเด็กน้อยนะ สั่งเพิ่นแยกบักพริกให้ เนาะ เข้าท่าอยู่ตั๊ว ย้อนแสงอยู่หน่อยนะพี่น้องเนาะ หมากแตงกัดเข้าไป โอ้ย เข้าท่าอยู่เนาะ แซ่บอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ เลิกงานวันเสาร์ ของคนมนุษย์เงินเดือนเนาะ เข้าใจกันดี เข้าท่าอยู่ครับผม สะอาดพร้อมเด้ ร้านเพิ่นสะอาดสะอ้านดี แซ่บ ถือว่าโอเคของเพิ่นนะ 50 บาทพอกินครับ ต้องใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเพิ่นก็มีขายพร้อมครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้องเด้อ บ่ได้โปรโมทร้านให้เพิ่นเด้อนี่ <laughs> เก็บค่าโปรโมทร้านบ่ <laughs> เอา ซดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกัน ลาบเป็ด ลาบเป็ดพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินไป อาหารการกินครับ